ถ้าชีวิตนี้เลือกได้ ชีวิตที่เกิดมาทุกคนก็อยากเกิดมาในชีวิตที่ดี ไม่ต้องเหนื่อย ดิ้นรน มีเงินมีทอง มีบารมีท่วมหัว ถ้าหากชีวิตนี้เลือกได้ คงไม่มีใครเลือกชีวิตที่ต่ำต้อยติดดิน ไม่มีวาสนาบารมี ตกอยู่ในภูมิทุคติ แต่เพราะชีวิตเป็นสภาวธรรม ที่ก่อเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย ดำเนินไปตามเหตุปัจจัย และสิ้นสุดเมื่อเหตุปัจจัยนั้นต้องสิ้นไป ชีวิตจึงไม่มีใครเป็นเจ้าของ เจ้าของไม่มีในชีวิต มีแต่สมมุติว่าชีวิตเรา ชีวิตเขา เพื่อจำแนกให้เห็นความแตกต่างที่เป็นไปตามกรรม ที่กำลังให้ผลทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ล้วนแต่กำลังดำเนินไปตามเหตุปัจจัยทั้งสิ้น จะหาตัวตนแท้จริงไม่ได้เลย โลกคือหมู่สัตว์อัญชรานำไปไม่ยั่งยืน โลกคือหมู่สัตว์ไม่มีผู้ป้องกัน ไม่มีใครเป็นใหญ่เฉพาะตน โลกคือหมู่สัตว์ไม่มีอะไรเป็นของของตน จำเป็นต้องละทิ้งสละคืนไป โลกคือหมู่สัตว์พร่องอยู่เป็นนิจ ไม่รู้จักอิ่ม เป็นทาสตัณหา หากนั่งพิจารณาเพื่อนร่วมทุกข์ที่มาประจบฝากตัวไว้ทั้งสองตัว ที่ไม่ได้พบกันมานานแล้ว นั่นคือเจ้าน้ำข้าวและอีกตัวคือเจ้าน้ำเต้า สมาชิกใหม่ แล้วให้ระลึกถึงธรรมมุทเทศตามกล่าวว่า ขอขอบคุณธรรมสอนใจดีๆจากพระอาจารย์อารยวังโส และสำหรับวันนี้แสงธรรมะนำใจขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ